เก็บพักน้ำการเก็บพักไปกิน,กย,นยกได้พักกัดหน้านี่แหละมันคมดีเสียบดกหวจะเจ้าดเดพักอ่ะ tất cả nói nói mình đó luôn á nhưng mà... ừ. à. Lướng, tả Hãy subscribe cho không จักแล้วแล้วเอ้าทหลือหินนักแ่มาคนแก่ส่องบตรงนั้นบึงไปพุ้นกอนแล้วเขากลับขึ้นมีนนดอนนั้นกเขาจะอันนี้ในเบิ้งเขามีคนเอ้าเมันบัพะก็เลยได้เอาข้างนี้มาดันคนละให้ตีให้เดียวกันให้เดียวี่กังมาเบิ้งเขาเนี่ยในหัวท่านนี

nó lúc bực hướng sật ướp cắt na cả bông ám nó mà xếp nói nữa mình đốt luôn nè nè đất ẩu tô mình bột kem Okay. ลกเอา<ม>ลกแล้วแกงน้ำเหมือนกัน<ม>น้ำเต็มเลยเนาะเขาคือสั้นนี่แหละกว่าเหมือนซ้นขี้ดินบอกอลาเกี<ม>่ยวอะนี่น่นกระท้อนนี่ละดิ<ม>นี่น่ะ ກรຕตຍແລ່ນເຫັນຫໍາເພາະ่່າໂອລนນເພ่່ນເວົ້າໜ້ບงามໜ້າຂີ້ແລງມັນແລງມັນແນ່ໜ້າແລງໜ້ານໍາ